สวนเขาเฮ็ดไว้มีน้ำตลอดเลย แต่ว่า ทางบ้านผม สุรินทร์นี่บ่มีน้ำแบบนี้เด้อครับเด้อมันบ่มีขังไว้นี่ ก็เลยสิยากแหน่นิดนึงก็สิ ใช้ระบบน้ำหยดเอา น่าสิใช้ระบบน้ำหยด โอ้เบิ่งมะกรูดเพิ่น ลูกดกขนาดเลย ป๊าดโธ่ อืม ท้ายกัน คือเก่าครับผมมื้อนี้แวะมาหาพี่สาวอยู่ บ้านแพ้ว ก็เลย มาเบิ่งสวนกล้วยครับสวนฝรั่งของเพิ่นเฮ็ดไว้โอ้งามหลายครับ มะกล้วยออกหน่วยดีขนาดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสวนกล้วยเขางามส่ำใด สวนกล้วยเพิ่นเฮ็ดไว้ สวนอยู่ทางใน ปักหุ่งเพิ่นอยู่ริมทางเลยครับปลูกไว้กล้วย พูนทางใน เครือบักใหญ่เลย เครือบักใหญ่เลยเดี๋ยวไปเบิ่งสวนฝรั่ง บักพร้าวก็มวยร้ายขนาดเลยบักพร้าว ดกขนาดเลย โอ้ย เพิ่น เพิ่งสวนเพิ่น สวนสวนฝรั่งเพิ่นรดน้ำบางหนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หลายขนาดเลยครับสวนฝรั่ง เอ้ยต้นมะกรูดไหม คือหน่วยดีครับเด้ต้นมะกรูดนี่ ป๊าดโธ่ งามดีขนาดเลย แต่เว้นกำลังสิตกดินครับเลยเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆกับสวนฝรั่ง ของพี่สาว เบิ่ง นี่แหละเกษตรบ้านแพ้ว สวยงามเสมอ บรรยากาศตะเวนยามแลงๆ นี่แหละ เฮามาเห็นอยู่นี่แหละก็จังอยาก เฮ็ดเกษตรอยาก มีเฮ็ด แต่ว่าอยู่นี่มันมีน้ำเนาะมันมีน้ำตลอดเลยครับนี่มันเป็นร่องสวนเขาเฮ็ดไว้มีน้ำตลอดเลย แต่ว่า ทางบ้านผม สุรินทร์นี่บ่มีน้ำแบบนี้เลยครับเด้อมันบ่มีขังไว้นี่ ก็เลยสิยากแหน่นิดนึงก็สิ ใช้ระบบน้ำหยดเอา น่าสิใช้ระบบน้ำหยด โอ้เบิ่งมะกรูดเพิ่น ลูกดกขนาดเลย ป๊าดโธ่ อืม นี่แหละธรรมศาสตร์ เบิ่งร่วงเต็มเลย จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ อืม นี่แหละฮะมาเบิ่งเกษตร ผสมผสาน ทั้งเกษตรเชิงเดียวทั้งเกษตรผสมผสานทั้งเกษตรเชิงเดี่ยวโอ้ เต่าด้วยนี่ สิ เต่านี่ ป๊าด อยู่ใต้น้ำเต่า เบิ่งทางพูนก็บักม่วงก็เริ่มแล้ว บักม่วง ม่วง
แต่เข้าบ้าน จะไล่พวกสองตัวนี้ออกจากบ้านเลย งานเนี่ยเนี่ยงานนะมันจะมามาตึ้งเลยเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ก็มาอีกแล้วเนี่ยบ้าตาย เพราะว่าลูกเมีย
นี่ สิบต้นได้หกต้น
โอ้โห
เออ ผงเป่าซื้อเอาไปเพาะ อู้แช่น้ำไว้อีกคน เบิ่ง สาวเกษตร เกษตรบ้านแพ้ว